สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 นะคะ คันนี้จะส่งแม่ยิ้มธารีนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะอำเภอตะการพืชผลนะคะคันนี้นะ ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ระยะชาร์จนะ 3-6 ชั่วโมงนะคะ ประกันแบต 6 เดือนนะคะ มอเตอร์ 1 ปีนะคะรุ่นนี้นะ นะคะ ดันขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงลงนะคะ แล้วก็วิธีเก็บเบาะนี้นะคะ กดสไลด์เบาะกลับนะคะ กดตรงนี้นะคะ เลื่อนออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ วิธีใช้งานนะคะ จะกดเปิดกุญแจนะคะ แล้วก็บิดคันเร่งไปเลยไม่ได้นะคะ ต้องกดตัว P ก่อนหนึ่งครั้ง พยายามใช้เบอร์ 1ขับนะคะ ตลอดนะคะ กดถอยหลังนะคะ นี่นะคะแต่ใช้ได้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ การใช้รีโมทนะคะ กดสายฟ้า2ครั้งค่ะ เป็นการสตาร์ทนะ กดปิดค่ะ กดล็อกนะคะ กดตัดสัญญาณค่ะ ไฟท้ายติดนะคะ ขอบคุณค่ะ เวลาเบรกนะคะ พยายามให้ใช้เบรกขวาเป็นหลักนะคะ เพราะเวลาไปไม่บิดรถมันก็จอดแล้วนะคะ อันนี้เบรกยังนิ่มๆอยู่นะคะ อยากตั้งเบรกใหม่ๆ